คนทำงานร้อยทั้งร้อยนะคะ มักจะเจอปัญหาเรื่องการทำงานไม่ทันค่ะ งานมันเยอะไปหมดนะคะ จนไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากงานไหนก่อนดีค่ะ เล่มนี้มีคำตอบค่ะ Work Priority นะคะทำงานไหนก่อนดี เพราะตอนนี้ทุกอย่างดูด่วนไปหมดค่ะ แค่ชื่อหนังสือก็โดนใจแล้วนะคะ คุณทากาฮิโกะทานากะค่ะ ผู้ที่เขียนเล่มนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการทำงาน แล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นคนทำงานเก่งนะคะ ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจให้กับองค์กรต่างๆของญี่ปุ่นค่ะ เขาได้มาบอกเทคนิคการทำงานที่จะช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น เร็วขึ้นเป็นที่ชื่นชมของหัวหน้า แค่เราปรับเทคนิคการทำงานเท่านั้นเองค่ะ เทคนิคที่จะช่วยให้เราทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ มีชื่อว่า GRAPH ค่ะ G R A P H นะคะ ซึ่งจะประกอบด้วย ห้า ขั้นตอนต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ตัว G ย่อมาจาก Goal นะคะ กำหนดเป้าหมายของงานค่ะ โดยดูว่าอีกฝ่ายเนี่ยต้องการอะไรกันแน่ และต้องทำยังไงงานมันถึงจะสำเร็จออกมาได้นะคะ ขั้นตอนที่สองค่ะ ตัว R ค่ะ Route คิดหาเส้นทางนะคะ หมายถึงการตัดสินใจว่าเราเนี่ยจะไปทิศทางไหนจากเส้นทางมากมายที่มันมีอยู่ตอนนี้เนี่ยเพื่อที่ว่าเราจะได้ก้าวไปถึงเป้าหมายที่วางเอาไว้ได้ค่ะ ขั้นตอนที่สาม ตัว A ค่ะ agreement นะคะ การทำความเข้าใจให้ตรงกัน หมายถึงการยืนยันกับเพื่อนร่วมงานในกลุ่มให้แน่ชัด ถึงเป้าหมายที่เราวางเอาไว้ วิธีการดำเนินงานจะต้องเป็นยังไง กำหนดเวลาส่งงานเป็นเมื่อไหร่ค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันนั่นเองนะคะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ ตัว P progress นะคะ ลงมือทำและตรวจสอบความคืบหน้า ว่าตอนนี้มันเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้หรือเปล่าค่ะ ขั้นตอนที่ห้า ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ตัว H harmonize ค่ะ การทำให้ลงตัวตอนที่งานเสร็จสิ้น ซึ่งไม่ใช่แค่งานสำเร็จเท่านั้นนะคะ แต่ยังต้องรวมไปถึงการเตรียมตัวสำหรับงานถัดไปอีกด้วยค่ะ โดยเราเนี่ยจะต้อง feedback หรือมองย้อนกลับไปทบทวนเนื้อหาของงาน รับฟังข้อเสนอแนะ แล้วก็รวบรวมจุดที่จะต้องแก้ไขเพื่อปรับปรุงให้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ การทำงานตามเทคนิค ห้า ขั้นตอนนี้นะคะ มันจะช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดข้อผิดพลาดได้อย่างมากๆเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะยังทำให้เราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่ะ และที่แน่ๆก็คือว่าเราจะได้พบกับชีวิตการทำงานอันแสนสุข สร้างสรรค์ แล้วก็ไม่ต้องวิ่งหนีเดดไลน์อีกต่อไปค่ะ